ตรงจุดแรกก็จะเป็นที่ craft อาวุธนะท่านผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อดูเพื่อ craft ตู้เซฟนะ อันนี้จะเป็นที่ craft ตู้เซฟก็จะต้องใช้แร่ฮิเมไทต์เจ็ดสิบท่อนสูงห้าสิบแล้วก็ปูนห้าลูกแล้วก็เงินเขียวจำนวนสองหมื่นแล้วก็โอกาสติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมไม่มีการแตกนะ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็ช่อง Nano เอ็กซ์ ทู ครับผมแล้วเราจะพามาสอนโหลด จี ที เอ ตามออนไลน์บนมือถือเซิร์ฟ BULLX CITY ครับผมเป็นเซิร์ฟแนว อาร์ พี ไฟว์ เอ็ม ท่านผู้ชมนี่แล้วเราเข้ามาในประเทศของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ถ้าเราเข้ามาดับแรกตัวนี้แล้วก็อยู่ที่จุดจุดเกิดเด็กใหม่ของเขาท่านผู้ชมนี่ ครับผมให้เข้ามาก็เห็นตรงเขียนคำว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศ BULLX Roleplay นะท่านผู้ชม ไฟว์ เอ็ม นะผมนี่ถ้าใครเข้ามายังไม่รู้คำสั่งอะไรก็สามารถทับตามที่เขาพิมพ์ไว้ให้บอกให้ตามนี้ได้ท่านผู้ชมนี่ ถ้าทางซ้ายมือเขาก็มีการบอกว่าหมอ on กี่คนแพทย์ on กี่คนแล้วก็ช่างยนต์ on กี่คนนะผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นที่เข้าที่เข้าไปนอนที่อาบน้ำนะผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ได้นอนหรือว่ายังไม่ได้อาบน้ำก็สามารถเข้ามาในที่นอนตรงนี้ได้นะผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของหรือว่าร้านขายพวกขนมต่างๆร้านขายอาหารต่างๆนะผู้ชมนี่ด้านล่างก็จะเป็น ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับท่านผู้ชม ข้างในนี้จะมีร้านอะไรเอ่ยร้านเปลี่ยน skin ข้างในให้ด้วยนะผู้ชมนี่ทับ บี วาย ไปเลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น skin ที่ skin ที่สองนะ นี่ผมเราจะได้เป็น skin ทางด้านบอสสอนรามมานะครับท่านผู้ชม skin ที่ผมผมก็เป็นคนที่ลง mod เอาเองนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายสินค้าอะไรเอ่ยไปดูกัน ก็จะเป็นร้านพวกมาม่าดิบน้ำส้มเครื่องซ่อมรถแล้วก็บัตรทำงานนะผมเดี๋ยวเราซื้อบัตรทำงานไว้ก่อนเลยเผื่อเราไปทำงานที่อื่นนะผู้ชม ก็สามารถ อ๋อเราต้องเลือกว่าเราจะซื้อกี่อันนะผมซื้อสักสองอันแล้วกัน ไม่ได้ท่านผู้ชมไม่พอ น่าจะซื้อได้แค่ใบเดียวนะครับซื้อหนึ่งใบพอ นี่แล้วตอนนี้ตังเราก็เหลืออยู่ทางด้านของศูนย์บาทแล้วครับท่านผู้ชมแอมเป็นไงล่ะท่านผู้ชมป้ายแล้วเรามารีวิวเมนูกระเป๋าของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมกดไปไปเลย นี่ครับผมและเมนูของเขาก็จะมีประมาณนี้ผมว่าท่านบนก็จะเป็นชื่อของของเรานะผมอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรนะผมอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี นะฮะอันนี้ก็จะเป็น point ครับผมอันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยอ่านไม่ออกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของเราหรือเปล่าไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะแต่น่าจะเป็น จี พี เอส ครับผมอันนี้ไม่รู้ครับผมอันนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อนี่ก็จะเป็นของพวกของ donate ครับผมพวกของ donate ก็จะเป็นพวกกล่องสุ่มเงิน รถ donate แบบเป็นชื่อลำโพงฉายาตอนเข้าเกมครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยง แล้วก็บัตรเป็นรหัสผ่านแล้วก็บัตรเป็นชื่อแล้วก็ดาบไฟบุหรี่ไฟฟ้าหมัดไฟแล้วก็ของแต่งตัวครับผู้ชมแล้วก็มีดสั้นติดไฟของของ donate ของเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อก็จะเป็นข้อมูลสถานะสถานะตัวละครต่างๆของท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะครับผมก็จะให้น้ำเปล่ามาห้าขวดพิซซ่าห้าอันแล้วก็กาชาปองสี่ลูกครับผมแล้วก็กา ชาปองครับผมแล้วก็มือถือแล้วก็บัตรทำงานครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกาชาปองเขาดีกว่าจะมีอะไรกันบ้างไปเลยกดใช้แล้วครับผม นี่ ใช้ยังเนี่ย เปิดไงเอ่ยเปิดไงเอ่ยหรือว่าเราต้องหรือว่าเราต้องไปที่เปิดกาชาท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะต้องไปที่เปิดกาชาแหละครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นมือถือของเราผมก็จะมีระบบมือถือเขาเป็นภาพสวยๆอย่างนี้เลยท่านผู้ชม อันแรกก็น่าจะเป็นโทรครับผม อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเซฟรายชื่อเปล่า อันนี้น่าจะเป็น banker น่าจะเป็นธนาคารนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปครับผม นี่คืออะไรไม่รู้ แต่นี่น่าจะเป็นทวิตแน่นอนครับผม นี่ก็จะเป็น Facebook อันนี้ก็น่าจะเป็นวันครับผม กดปุ่มกลมเพื่อออกจากโทรศัพท์นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นท่าทางต่างๆผมมีท่าทางยกมือ เอามือกุมหัว เยี่ยวนอนหงาย นอนกอดอกนั่งเก้าอี้ผม แล้วก็มีท่าเต้นตามนี่ผมผมเต้นให้ดูสักท่าดีไหม ไม่เอาละท่านผู้ชมขี้เกียจ นี่ก็จะเป็น จี พี เอส ผมก็จะบอกสถานที่ทั่วไปงานถูกกฎหมายงานผิดกฎหมายผมสถานที่ทั่วไปเขาจะบอกพวกงาน พวกจุดครับเลเบล เลเบลวอร์โซน จุดเกิดเด็กใหม่เขาใหญ่ คุกตู้ปลา อู่ซ่อมรถ สุ่มโรงเรียน สถาน สถานที่ทำงานเกาะลอยฟ้า บ้านแก๊ง อาร์ ดี แล้วก็โรงพยาบาล แอล เอส ต่างๆ สถานีตำรวจ แอล เอส ไปหมดทุกอย่างครับผม เขาจะบอกในถ้าเราอยากไปตรงไหนเขาจะบอกเขาหมดเลยนะครับ งานถูกกฎหมายเขาจะบอกที่ทำงานหมูดิบ จุดแพ็คหมูดิบ แล้วก็ขุดน้ำมันครับผม แล้วก็วิ่งดินปืน แล้วก็รีดนมวัว แล้วก็เก็บข้าวนะผู้ชม แล้วก็เก็บหอยตกปลา จุดตัดเหล็ก จุดฆ่าไก่ยักษ์ก็มีนะครับท่านผู้ชม งานผิดกฎหมายของเขาจะบอก บอกจุดเรื่อยเปล่า งานผิดกฎหมายของเขาจะบอกจุดนะท่านผู้ชมนี่ก็ใครอยากทำงานผิดกฎหมายก็สามารถมาทำได้นะผมเขาบอกจุดด้วยนะ ไม่ซ่อนจุดได้ท่านผู้ชม แสดงว่าตำรวจเซิร์ฟนี้น่าจะไล่โหดน่าดูครับท่านผู้ชมไป แต่เรามารีวิวจุดกระดาษเบิกโลกเขาดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนี่มีตัวอักษรบอกได้ว่าตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของอะไรนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็นกระดาษเรียกรถส่วนตัวนะเดี๋ยวเรากดเฮดเพื่อเรียกเลยครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีรถส่วนตัวเลยสักคันนะผมก็จะมีอีป๊อปให้ใช้ฟรีอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่ผมสำหรับใครที่จะเอารถไปทำงานก็สามารถมารถที่จุดเกิดเด็กใหม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมไป เดี๋ยวเราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปไอ้สถานที่ทำงานของเขาดีกว่าว่ามีงานอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับไปเดี๋ยวไปเดินที่จุดทำงานจุดแรกเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานเก็บแอปเปิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนี่ตรงที่เก็บแอปเปิลเขาก็จะมี ที่ ซ่อมรถได้ด้วยสำหรับนั่นนะท่านผู้ชมแล้วก็มีที่ให้เติมน้ำมันด้วยสำหรับสำหรับรถใครน้ำมันหมดหรือว่ารถพังก็สามารถมาซ่อมได้นะครับ แล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นแอปเปิลเลยนะท่านผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บแอปเปิลเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีท่าทางในการเก็บประมาณนี้ผมไปเจอเนื้อไก่มาผมก็เลยเก็บมาแม่งติดมือผมเอาไม่ออกเลยท่านผู้ชมดูดิ <laughs> เอาออกไงผมก็เอาออกไม่เป็นเหมือนกัน นี่ผมตอนนั้นเนี่ยก็เก็บแอปเปิลอยู่นะท่านผู้ชม ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนะผมก็จะมีผู้สาวอยู่ในเซิร์ฟด้วยเอาไปซ้อมต่อยก็ได้นะท่านผู้ชมเนี่ย อีต่อยแม่งเอาไว้หยงจุนท่านผู้ชมมาแล้วเราก็วิ่งมาต้นต่อไปผมแล้วก็กด N เพื่อเก็บอีกเลยนะครับ นี่ครับผู้ชมก็จะมีท่าทางในการเก็บประมาณนี้เลยนะครับ หลอดเลือดออดอาหารของเขาก็จะเหมือน เซิร์ฟ FiveM นะผมเหมือนเซิร์ฟอะไรนะแฟมซิตี้นะท่านผู้ชมดูดิ โคตรเหมือนนะท่านผู้ชมป้ายถือว่าทำระบบได้ค่อนข้างดีพอสมควรแล้วผมเดี๋ยวเราเจอที่งานสถานที่ทำงานต่อไปเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็เมื่อถึงที่ทำงานจุดตัดเหล็กเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมแล้วเราก็ต้องวิ่งเข้ามาในโกดังนี้นะผมแล้วก็วิ่งไปหาตรงที่จุดตัดเหล็กนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนอะวิ่งซิกแซกซิกแซกอย่างกับเขาวงกุดเลยท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งเข้ามาจะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็จะอยู่ตรงนี้เลยกดกระโดดขึ้นไปเลยผมแล้วเราก็กด N เพื่อเปลี่ยนชุดทำงานนะ กูต้องมีเศษเหล็กมากๆตรงนี้ไม่จุดแล้วอ๋อตรงนี้ไม่จุดหลอมเหล็กนะครับท่านผู้ชม แล้วจุดตัดเหล็กอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อจุดตัดเหล็กอยู่ตรงนี้ผมอยู่ใกล้ๆกันเลย เนี่ยผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้เลยผมแล้วกด M เพื่อตัดเหล็กได้เลยนะครับ นี่มันก็คงได้เริ่มทำการตัดเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็รอมันนับจนครบหนึ่งร้อยนะครับตอนนี้เราได้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วท่านผู้ชมมันก็จะขึ้นทีละห้าเลยนะครับ นี่ก็จะมีท่าทางในการตัดเหมือนใช้ค้อนทุบอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมเห็นเหล็กไหมที่มันอยู่ใน กล่องที่กระดาษหุ้มอ่ะตอนนั้นกำลังขโมย <laughs> ขวามือก็จะมีการบอกตอนนี้ว่าใครฆ่าใครด้วยผมเพราะเป็นเซิร์ฟแนว อาร์ พี ไฟว์ เอ็ม ก็จะบอกประมาณนี้แล้วเราก็มาตรงตรงนี้ต่อนะครับผมเรากด M เพื่อตัดเลยนะครับ เราต้องมีเหล็กให้มากกว่าห้าอันแล้วเราก็สามารถนำไปหลอมได้นะผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำให้ครบห้าอันแล้วก็จะพาไปหลอมให้ดูเลยนะครับ ระบบค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ ลืมบอกว่า เซิร์ฟนี้มาห้าคนแก๊งฟรีนะครับท่านผู้ชมก็จะได้รถ เอ็น อาร์ จี ด้วยนะฮะท่านผู้ชม ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะท่านผู้ชม เอ็น อาร์ จี เนี่ย นี่เราไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปจุดอื่นเราสามารถใช้ เอ เอฟ เค หรือ Auto Click ช่วยในการในฟาร์มแล้วก็ได้นะท่านผู้ชม นี่ผมผมก็อยู่จุดเดิมๆนั่งกดย้ำๆไปแบบชิวๆอะครับดูดิ ไม่เป็นไรครับเราไม่รีบเราชิวไง <coughs> คนมันชิว ทำไงได้ ตอนนี้แล้วได้เก้าสิบเซนผมตอนนี้ก็ได้เหล็กประมาณกี่อันแล้วเอ่ยมาดูกันก่อน เราได้เศษเหล็กมาสามอันแล้วครับท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูว่าหลอมได้ยัง เราออนครบหนึ่งชั่วโมงจะได้รับเงินสดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วก็ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบนะครับ ตามนี้เลย กด N เพื่อหลอมนะครับอ๋อเราต้องมีเหล็กให้มากกว่าห้าอันนะครับผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปทำอีกเพิ่มกันอีกสองอันพอ เฮ้ยกระโดดขึ้นยากจังวะ ปึ๊บอืม ไม่น่าลงมอสเลยกระโดดโคตรยากเลยครับท่านผู้ชม ดีเราก็วิ่งมาตรงจุดเดิมผมแล้วกด N เพื่อตัดต่อเลยนะครับ นี่ครับผมเราก็รอมันตัดไปนะครับ จุกปูนก็ใน จี พี เอส เลยเพื่อนเราบอกเพื่อนก่อนใน จี พี เอส เป็นเพื่อนร่วมโลกนะครับท่านผู้ชมคอยบอกกันใครเขาไม่รู้อะไรก็คอยบอกกันไป สร้างภาพอีกไอ้แฝงเอ้ยเรากดเมื่อทำต่อเลยครับ ชิวๆไป ตอนนี้หมอตำรวจก็ออนศูนย์คนทั้งหมดเลยนะผู้ชมก็อย่าลืมสมัครหมอตำรวจจ้างกันเยอะๆนะครับ จะครบสี่จะครบห้าอันแล้วนะผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาสี่อันแล้วหรือเปล่าใช่ปะ นี่ตอนนี้เราได้มาสี่อันแล้วผมเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกาชาปองกันด้วยไป ตอนนี้เราก็ได้ครบห้าอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็วิ่งมาตรงจุดหลอมเหล็กเลยฟึบแล้วกด N เพื่อหลอมเลยนะครับ นี่ก็จะมีท่าทางในการหลอมประมาณนี้เลยนะครับ เวลเวลอ๋อต้องเวลสามนะผู้ชมถึงจะทำงานผิดกฎหมายได้ด้วยนะผู้ชมเห็นไหมเพื่อนนายฟิตคอยบอกกัน ดูดิโคตรเท่ อืมหลอมเหล็กค่อนข้างไวพอสมควรเลยนะครับ ดูดิ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาหนึ่งอันนะผมแล้วก็เศษเหล็กลบไปห้าอันนะผมไปแล้วเราไปเจอสถานที่ทำงานต่อไปเลยครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานหมูทำงานหมูดิบนะท่านผู้ชมนี่แล้วตอนนี้เราก็กด เอ็ม เพื่อทำเพื่อรับหมูดิบเลยนะครับ นี่เราก็รอมันรับหมูดิบนะท่านผู้ชมเหลือเหมือนกับว่าเราต่อรอต่อคิวหยิบหมูดิบนะท่านผู้ชมเราต้องเอาไปส่งที่ไหนครับเนี่ย นั่นน่ะสิเราต้องเอาไปส่งที่ไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็รอนะครับท่านผู้ชมไปเหมือนกับว่ามีรถให้ใช้ด้วยหรือเปล่าครับไม่งั้นถ้าผมมองไม่ผิดอ่ะ อืมอืมอืมชิวชิวชิวไปไปไป เซิร์ฟนี้ระบบดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ผมเล่นมาไม่เคยบั๊กเลยท่านผู้ชม ทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบนะผมเราได้รับหมูดิบนะท่านผู้ชมแล้วเรากดขึ้นรถเหรอ ได้รับหมูดิบแล้วก็น่าจะนำไปแพ็คหรือเปล่าแล้วกด N เพื่อสตาร์ทเลยนี่ ไป นี่ไปเลยขับเลยฟุบโคตรแรงอ่ะท่านผู้ชมดูดิเออ แล้วเกิดเนี่ยผมกดวางครับผมแล้วก็นี่ครับผมแล้วก็งานถูกกฎหมายครับผมแล้วก็จุดแพ็คหมูดิบ ไปแล้วเราก็ขี่รถมาเลยโอ้โหอยู่อย่างใกล้เลยท่านผู้ชม ไม่ต้องขับรถก็ได้เดินเอาก็ได้นะเอาจริงไปแล้วเราก็วิ่งไปตรงจุดวงแดงผมแล้วกด N เพื่อ แลกหมูดิบเลยนะครับ ไอ้แพ็คหมูดิบอ้าวเราต้องมีหมูดิบมากกว่าห้าเราถึงสามารถนำมาแพ็คได้นะครับท่านผู้ชมไป แล้วเราไปเจอกันตอนที่ทำงานต่อไปเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงานอะไรเอ่ยไม่รู้ว่ามันขึ้นวิ่งมาด้านบนอย่างเงี้ยผมก็อ้าวตก โอ้โห วิ่งขึ้นไปใหม่ครับผมตอนนี้เราก็อ๋อรู้แล้วที่ทำงานขุดเจาะน้ำมันนะครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งขึ้นมาตรงบันไดแบบแบบช้าๆนะเดี๋ยวตกแบบเหมือนผมเมื่อกี้ ผมแล้วก็กด N เพื่อขุดน้ำมันเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะมีท่าทางในการขุดประมาณนี้เลยเหมือนที่ตีเหล็กนะท่านผู้ชมแล้วก็รอมานับหลอดถึงห้าสิบนะครับผมเราถึงสามารถจะเราก็จะได้รับน้ำมันนะครับ อืม และ จี พี เอส มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยผมอยู่บนเขาบนป่าอย่างนี้เลยท่านผู้ชมดูดิ อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ก็ทำกันได้ผมแล้วตอนทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบท่านผู้ชมแล้วเราต้องเอาไปขายที่ไหนเอ่ย ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราทำอีกสักครั้งไป นี่ก็จะมีท่าทางในการทำประมาณนี้ค่อนข้างดีพอสมควรดูดิมีการมีดูดิมีมีการปล่องควันขึ้นด้วยท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวผมลองเปิดภาพสวยดิมันจะสวยขนาดไหนวะ เชลูยังสวยอะแต่คอมผมมันไม่ไหวไงท่านผู้ชม คอมผมมันก่ำมันมันกากไปแล้วท่านผู้ชมเมื่อก่อนมันเล่นได้ไงเดี๋ยวนี้มันเล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นภาพกากๆไปก่อนนะแล้วเก็บตังค์ซื้อคอมใหม่ก่อนนะครับท่านผู้ชมไป แล้วเราไปเจอที่สถานสถานที่ทำงานต่อไปเลยครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็ได้อะไรนะมาถึงทำงานที่วิ่งดินปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมแล้วเรากด N เพื่อวิ่งดินปืนเลยนะครับ นี่กดไปแล้วเราวิ่งสองถุงเราก็จะเราจะได้วิ่งดินปืนสองถุงแล้วก็ จ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทนะผู้ชมอ้าวเรามีเงินไม่พอเราไม่สามารถทำได้นะผู้ชมแล้วเราไปขอเงินแอดมินก่อนนะครับผู้ชมแป๊บเดียวนะครับเป้า โอเคครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็ได้เงินมาจำนวน สี่พัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เราก็ขอรถแอดมินมาด้วยนะเห็นปะ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ ท่านผู้ชมนี่แล้วก็กด N เพื่อวิ่งดินปืนให้ผมกด N ปุ๊บแล้วก็กดเพื่อตกลงผม แล้วตอนนี้เราก็ได้ดินปืนมาเป็นที่เรียบร้อยสะพายอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็ไปส่งตามจุดสีแดงเลยนะครับท่านผู้ชม เรากดสตาร์ทด้วยนะ นี่แล้วเราก็กดยิบปุ๊บแล้วเราขับไปเจอไปกันนะผมไปแล้วเราไปเจอกันที่จุด ส่งดินปืนเลยนะครับไปโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำงาน อะไรเอ่ยอะงานส่งจุดดินปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราตอนนี้ถึงจุด ถึงที่ส่งดินปืน โอเคครับผมตอนนี้เรากันที่ส่งที่จุดส่งดินปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งไปตรงไอ้หมวกสีเขียวๆนี้เลยแล้วกด M เพื่อส่งดินปืนเลยนะครับ นี่ อ้าวมาอ้าว ทำไมผมส่งมาได้อะ การอ้าว จุดวิ่งปืนแล้วถูกถูกงานของเราถูกยกเลิกนะท่านผู้ชมแล้วขับรถเหินมาดิท่านผู้ชมเหินแล้วลงน้ำแล้วเราไม่ได้มาถึงจุดอย่างที่มันเป้าหมายไว้เราก็โดนยกเลิกงานไปนะท่านผู้ชมไป ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวสถานที่ต่อไปกันบ้างว่าจะมีอะไรกันบ้างไปโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ เลเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมแล้วเราก็จะพามาดูที่ว่าที่เลเวลเขาใช้อะไรครับของหรือว่าใช้อะไรตีอาวุธบ้างนะท่านผู้ชมแต่ผมเจอรถใครไม่รู้อ่ะ มันล็อกไว้ท่านผู้ชมเข้าไม่ขับไม่ได้ท่านผู้ชมเราก็ต้องวิ่งไปนะท่านผู้ชม วิ่งไปเลย ก็อยู่ไม่ไกลนะท่านผู้ชมแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายมานะท่านผู้ชมนี่ ก็จะมีต้นคริสต์มาสอยู่หน้าเลเบลอย่างนี้เลยท่านผู้ชม อยู่ไงวะเนี่ยจุดคราฟอ่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อุ้ย อยู่ไงจุดคราฟอยู่ตรงนู้นแต่ไม่รู้ขึ้นทางไหนวะ อ๋อมีจะมีบันไดทางขึ้นอยู่ตรงนี้นี่เอง เอากดวิ่งขึ้นมาเลย ก็จะมีร้านอาหารขายด้วยนะผม ตรงจุดแรกก็จะเป็นที่คราฟอาวุธนะผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อดูเพื่อ คราฟตู้เซฟนะอันนี้จะเป็นที่คราฟตู้เซฟก็จะต้องใช้แร่ฮิเมไทต์เจ็ดสิบท่อนสูงห้าสิบแล้วก็ปูนห้าลูกแล้วก็เงินเขียวจำนวน สองหมื่น แล้วก็โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมไม่มีการแตกนะ อะไร นี่ก็จะเป็นจุดที่คราฟอาวุธนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็กด N เพื่อตรงหุ่น เอ บี ซี อย่างนี้เลยผมกด N เลย ก็คราฟอาวุธก็จะมี ของตามนี้รอภาพมันขึ้นแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากดฝั่งนี้ก็ได้วะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นที่คราฟยาก็ จะมีพวกใช้ของตามนี้ผมก็จะมีเกาะแล้วก็กล่องชุบแล้วก็ระเบิดสตันตามนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ก็กด N ว่าเพื่อดูของครับพวกอาวุธปืนนะกด N ไปเลย อ๋อไม่ใช่มันก็เหมือนกันนี่หว่าไปเดี๋ยวเรามาดูของครับฝั่งนี้กันดีกว่าไป ก็จะเป็นที่ craft อาวุธนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมภาพมันไม่ขึ้นอ่ะผมไม่รู้ว่าจะดูไงอ่ะ เราต้องบอกแอดมินนะว่าตรงนี้น่าจะยัง bug อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นคลังวัตถุดิบสำหรับการ craft อาวุธนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นพวกเพชรฟ้าในการ craft ก็จะมีพวกเพชรฟ้าต้องใช้ในการ craft ด้วยผมแล้วก็คริสตัลในคลังไม่มีสักอันเลยนะผมแล้วก็ไม้นะผม เราต้องไปแจ้งแอดมินว่าตรงนี้ยัง bug อยู่นะผมตรงที่ ดู craft อาวุธมันยัง bug อยู่นะผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเจอที่สถานที่ต่อไปเลยครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมนี่แล้วเราเข้ามาตรงตลาดกลางนี้ก็จะมียามยืนเฝ้าเพื่อดูราคาสินค้าของตลาดว่าตอนนี้มีอะไรขายเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่บ้างครับกด Enter ขายไปเลยครับเอ้ยกด Enter ดูเลยครับ นี่เอ้ย ฉายาตอนเข้าเกมดีครับใครวะ ตรงนี้ยังดูไม่ได้นะท่านผู้ชมน่าจะยังไม่ได้ระบบเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ร้านแรกก็จะเป็นร้านขายดินปืนนะท่านผู้ชม เราไปวิ่งไปแล้วแต่มันมันโดนยกเลิกเลยยังขายไม่ได้นะนั่นก็จะเป็นร้านขายข้าวครับผมร้านที่สองก็จะเป็นร้านขาย ขายเหล็กนะฮะแล้วก็จะเป็นร้านขายแร่ผมแล้วก็ร้านขายนมวัว นี่ก็จะเป็นร้านขายเนื้อวัวนะครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นร้านขายร้านขายวัวทำไมมีซ้ำอ่ะ นี่เป็นร้านขายส้มนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นร้านขายปลาทะเลนั่นก็จะเป็นร้านขายเนื้อไก่ครับผมนี่ก็จะเป็นร้านขายแอปเปิลนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นร้านขายท่อนซุงนะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นร้านขายหอยนะแล้วก็ร้านขายเนื้อหมูนะเรามีเนื้อหมูอยู่เราขายไปเลยน่าจะได้ราคาดีหรอก นี่เราเรายังไม่ได้ไปลืมไปว่าเรายังทำไม่เสร็จเราจะขายยังไงเนี่ยไอ้นี่มันมึน <laughs> ตรงนี้ก็จะไม่มีร้านขายเลยท่านผู้ชมโล่งโจ้งเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ <laughs> นี่น่าจะเป็นร้านขาย skin เสื้อผ้าหรือเปล่าใช่จริงๆท่านผู้ชมน่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับผมตรงนี้ ไปตลาดของเซิร์ฟเวอร์เขาก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมตลาดของเขาก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดเอ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลนะผมหน้าตลาดก็จะมีที่เช่ารถเอ้ยที่เรียกรถด้วยนะครับเรียกรถส่วนตัวแต่เราไม่มีรถส่วนตัวเลยสักคันนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะข้ามถนนก็ดูซ้ายดูขวากันด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นจุดต้มมาม่าครับสำหรับใครที่ซื้อมาม่าดิบมาแล้วต้องมาต้มตรงนี้ก่อนครับผมถ้าไม่ถ้าไม่ต้มไม่สามารถกินได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายร้านค้าปกตินะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูที่ขายอะไรเอ่ย ก็จะขายเลือดตัดไม้เบ็ดตกปลาเหยื่อตกปลาแล้วก็ผ้าห่อศพเอาไว้อุ้มเอ๋อนะผู้ชมอันนี้ก็เหยื่อสวรรค์แล้วก็สบู่แล้วก็มือถือแล้วก็วิทยุแล้วก็ใบอนุญาตขึ้นเครื่องบินนะผู้ชมหรือว่าบินออกนอกประเทศนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของเหมือนกันนะขายอะไรเอ่ย ก็จะขายมาม่าดิบน้ำส้มเครื่องมือซ่อมรถบัตรทำงานเนื้อวากิว เอ ห้า เดี๋ยวผมจะซื้อมาม่าดิบไปต้มให้ท่านผู้ชมดูดีกว่าซื้อสิบเลย เอากระเป๋าไม่เพียงพอไม่สามารถได้ท่านผู้ชมไม่เป็นไรไปเดี๋ยวเราไปรีวิวโรงพยาบาลของดีกว่าว่าจะเป็นอะไรกันบ้างผมตรงนี้น่าจะเป็นตู้ปลานะถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้น่าจะเป็นตู้ปลานะครับ ปึ๊บตอนนี้เราก็โดดข้ามรั้วมาแบบเท่ๆนะท่านผู้ชมไป หน้าโรงพยาบาลก็จะมีใครไม่รู้ยืนอยู่แอ๊กแอ๊กอยู่เดี๋ยวแม่งต้องเดินไปเปิดหน้าซะหน่อยแหละคนออนในเซิร์ฟก็ สิบแปดถึงห้าสิบ คนเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าไม่น้อยเลยเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่านอนเตียงเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีนอนเตียงหรือเปล่าน่าจะมีให้ฉีดยานะสำหรับใครที่เลือดไม่เต็มหรือว่าเลือดลดก็สามารถไปฉีดยากับหมอได้เลยนะครับท่านผู้ชมไป แล้วเราจะพาไปสอนโหลดกันแล้วท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นาโนด้วยนะครับท่านผู้ชมไปแล้วเราไปดูวิธีสอนโหลดกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไป้า
โอเคครับ แล้วตอนนี้ก็ถึงวิธีตอนลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แอปที่เราคือแอป เอ แล้วก็แอป อาร์ เอส File นะครับผม สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับ อันดับแรกเรากดครับ แอป อาร์ เอส เอ แซด เอ เลยนะครับ เข้าไป แล้วเราก็เริ่มมาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปที่ เอ พี เค ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ผมจะโหลดเป็น เอ พี เค ตัวเต็มสี่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดอันบนสุดนะครับ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จนี่อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ ถ้ากดเปิดไปมันก็หลุดอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงไฟล์ของ Data และ โอ บี บี นะครับผม นะครับแล้วเราก็กดเสร็จไปครับ นะครับ Data เราถ้าเป็นถ้าใครเป็น Android สิบเอ็ด ให้กดไปหนึ่งครั้งครับผม แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ เพราะว่า Data ต้องของ Android ต้องถ้าคัดลอกไปใส่มันจะไม่ได้นะครับ มันต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับผม ถ้า Android สิบ สามารถกดคัดลอกแล้วไปใส่ได้เลยครับ นี่ครับ แล้วกดคัดลอกที่แตกไฟล์เสร็จปุ๊บเข้าไป แล้วกดจุดสองจุดตัวบนครับ แล้วไปที่ Android Data ครับผม แล้วก็วางเลยครับ Data นี่จะลงไวมากครับผม นะครับ เรากดจุดสองจุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็กดกลับ แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปเอา โอ บี บี นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดรูปตา แล้วก็กดคัดลอกครับ คัดลอกครับ แล้วก็ Android แล้วก็ โอ บี บี ครับผม แล้วก็วาง นะครับ ผมจะลงซ้ำนะครับ ผมเคยลงไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ลง โอ บี บี เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็ลง โอ บี บี เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็กดเข้าแอป อาร์ เอส เลยนะครับ นี่นะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดเข้าที่เก็บข้อมูลภายในเลยนะครับ แล้วเข้าไปที่ Android Data นี่ครับ แล้วก็รอมันโหลดไปหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลื่อนหาไฟล์ com Rockstar Game ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วครับ แล้วก็เข้าแฟ้ม แล้วก็ เอส เอ เอ็ม พี เลยนะครับ แล้วก็กดตรงด้านล่างสีเหลืองเนี่ยครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชื่อนะครับ เข้าไป แล้วกดเฉพาะครั้งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วผมจะแก้ไขเป็นชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ ไม่ดูน่าเกลียดนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า เอฟ ซี เอ็กซ์ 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 นะครับ แล้วก็ กด ขวามือเพื่อเซฟนะครับ โอเคครับ แล้วก็กดใช่ไป โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ